เคยไหมคะ เคยตั้งปณิธานกับตัวเองไหมว่า เราจะมากินเค้กร้านนี้ให้หมดทุกอันเลย ใช่ค่ะ นั่นคือปณิธานของเราเองที่มาร้าน Lynx ตั้งแต่ครั้งแรก ร้าน Lynx นะคะ ตั้งอยู่ที่ BTS โพนิมิต และก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดพลูนะคะ ร้านนี้มีจุดเด่นมากๆเลยเรื่องเค้ก เค้กของเขามีความหลากหลาย แล้วก็อร่อย หน้าตาน่ารัก ดูอย่างในตู้ที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ingredient หลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลไม้ และก็จะมีพวกครีมชีส มีพวกเค้กช็อกโกแลตนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมาย ซึ่งวันนี้เราจะมาลองชิมทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือชิ้นแรกเป็น Young Coconut Pie ซึ่งเค้กชิ้นนี้นะคะ มีความโดดเด่นเรื่องการ mix หลาย texture ไม่ว่าจะเป็นเจลลี่มะพร้าวอ่อน ครีม coconut เนื้อเค้ก แล้วก็ฐานที่เป็นพายนะคะ เป็นการรวมตัวที่ดีมาก ชิ้นต่อไปชิ้นที่ 2 lemon meringue tart นะคะ ชิ้นนี้มีความ fresh จากตัวเลมอนผสมกับเนื้อครีมชีสฐานที่เป็นพาย แล้วก็ความมันนัวจากตัวเมอแรงนะคะ ชิ้นสุดท้ายคาราเมลคัสตาร์ดเค้กนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่มีรสชาติแปลกใหม่ มีความขมของคาราเมล mix กับเนื้อแน่น ๆ ของคัสตาร์ดแล้วก็ฐานที่เป็นตัวเค้กนะคะ แล้วร้านนี้เขาก็ยังมีเครื่องดื่มที่อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าถามว่ามาครั้งนี้ถูกใจมากแค่ไหนก็ให้รูปภาพตอนจบเป็นตัวอธิบายเลยก็แล้วกันนะคะ หวังว่าครั้งหน้าจะได้พาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่กันอีก ครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ